ทุกคนนี่จ้าเดี๋ยวปิวจะมาตัดเอาฟักทองค่ะทุกคน ฟักทองกับอ่าสปาเกตตี้สควอชค่ะ นี่มันอยู่ข้างใน อยู่ข้างในค่ะทุกคน เห็นปะมันอยู่ไกลเห็นปะ นี่ลูกนึง ชอบติดกันเลยสองหน่วยเนี่ยชอบว้าวเราทุกคน ติดกันหน่วยใหญ่แบบงามเลยพุ่นล่ะ นี่มานี่ค่ะทุกคนฟักทองนี่ถือปิวอะหน่วยนี่เอาอยู่นี่อีกอยู่นี่อีก หน่วยน้อย หน่วยน้อยเอาหน่วยหนึ่ง อ้าว ชุบ อันนี้สปาเกตตี้สควอช บ่เห็นทุกคนบ่เห็นมันยุบเลิกโพด นี่เลยค่ะนี่สองหน่วย อันนี้สองหน่วยน้อยๆเอง <laughs> สปาเกตตี้สควอชครับแตงไทยเออกับฟักทอง หรือ นี่จ้าทุกคนไปให้เบิ้งค่ะ ผลผลิตปีนี้ค่ะ เห็นว่า อันนี้เป็นฟักทองค่ะ ฟักทอง pumpkin ฝรั่งนี่นะหน่วยใหญ่ๆไปถ่ายใส่ฮาโลวีนค่ะทุกคนกับเปียวใดนี่เป็นสปาเกตตีสควอชค่ะทุกคน นี่ว่าแม่นแตงไทยแล้วเนี่ยกับอันนี้เป็นฟักทอง ฟักทอง ฟักทองญี่ปุ่นมาอันนี้หน่อยหน่อยนึงแต่อันนี้ได้ประมาณ ได้ประมาณยี่สิบกว่าหน่วยค่ะเนี่ยยี่สิบกว่าลูก อันนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบหน่วย นี่ประมาณนี้ค่ะ ผลผลิตปีนี้ค่ะทุกคน นี่จ้าทุกคนไปให้เบิ่งก้อนหญ้าก้อนหญ้าให้งัวให้ควายค่ะทุกคนให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านปิวค่ะเนี่ย เอาเลี้ยงใส่ กันไว้ประมาณสี่ห้าก้อนเนี่ยค่ะ เวลาเอาขึ้นใส่รถให้เลยยังค่อยขึ้นง่ายทุกคน ประมาณนี้ค่ะทุกคนปิวไปเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายเลยค่ะ นี่จ้าทุกคนไปให้เบิ่งให้ชมรถเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่ค่ะทุกคน เพิ่นกำลังตัดเราเอามาใส่นี่ใส่รถเข็น นี่เก็บเกี่ยวทางพุ่นไกลๆพุ่น